เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย
พระสุเป็นคนฆ่าแม่ฉัน พระสุเป็นคนฆ่าแม่ฉัน
เอากล้องมาให้ผม พี่ฆ่าเขาทำไม ผมต่างหากที่ต้องถามคุณที ต้องกล้องตัวนี้ไว้ทำไม เอากล้องมาให้ผม ไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องใหญ่ เอามา ไม่ให้ ฮะ ไม่ให้ ขอโทษครับขอโทษ
เราต้องรีบเอาคลิปนี้ไปให้ทุกคนดู
เดี๋ยวค่ะคุณไมค์ ถ้าคุณอยากได้คลิปทั้งหมด ฉันมีข้อแลกเปลี่ยน
อะไรคะ
คุณต้องออกไปจากชีวิตของที แล้วอย่ามายุ่งกับเขาอีก
คุณเอม
ฉันยอมให้ลูกเสียพ่อของเขาไปไม่ได้ คุณจะรับข้อเสนอของฉันไหม?